สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผม วันนี้บรรยากาศดีร่มเป็นร่มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้พาเฮ็ดเมนูไก่อบ อบปีบอบฟางนี่ปะ ไก่อบปี๊บใส่ฟาง เอาละครับเริ่มต้นมานะครับเราก็ใส่อะไรไม่รู้ครับใส่ลงไปครับของเราเตรียมไว้หมักไก่ครับ พริกไทยกระเทียมอะไรก็ไม่รู้บ้างนะครับ ใส่ลงไปครับโขกโขกครับนี่ครับรากผักชีครับใส่ลงไปนะครับ อะไรครับเนี่ยกระเทียมครับผม นี่ไก่แล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่มมันให้มันเป็นรูนะครับ เพื่อเครื่องมันจะได้เข้าข้างในครับ น้ำตาลลงไปสักนิดครับเพื่อความหวานชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้ครับผม นี่น้ำปลารสดีซีอิ๊วซอสหอย จัดลงไปครับของเราโขลกไว้ใส่ลงไปครับ นี่ต่อมาเราก็ขย้ำขย้ำกำกำมันเข้าไปครับยัดยัดตูด นี่เป็นไงล่ะครับเอาไปแช่ตู้ไว้ก่อนครับตอนนี้ มาแล้วครับตอนนี้เราตั้งขวดเบียร์ไม่ได้จะตั้งวงกินเบียร์กินเหล้านะครับมันไม่ดีครับไม่กินครับนี่เป็นไงหรอไปอีก ใส่ลงไปครับยัดลงไปครับไก่เราเตรียมไว้ครับใส่ขวดครับ นี่เอาก็ปี๊บ งุมลงไปครับนี่ปิดรูด้านล่างครับกันควันมันเข้าครับ เรียบร้อยครับทุกท่านอาจสงสัยทำไมไม่มีภาพตอนเผาครับผมลืมถ่ายครับขอโทษด้วยครับผม
อืม จัดการเว้ย ขมขนาดใหม่
ไม่ครับว่า
อืม กินมันใหม่ขึ้นหัวแต่นุ่มดี อืม จำน้ำ
บ่มีแจ่วเนาะ
อืม จำน้ำเลยปุ๊
อืมอืมอืม
อืมจัดการเว้ยจำน้ำ
เข้ามันบ่
อืม มันฉ่ำดี
เนื้อบนยับ
เยี่ยมผ่าน อืมสับแล้วครับ
อืม
อืม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ เพื่อนผมด้วยครับ
นะ เอาเอา
สนามบ่
นะฮะ
นิ้วว่าจำไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยวไปกินเขาเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณแล้วครับสวัสดีครับ